สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับเจอกับผมอีกแล้วกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาเช่นเคยครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมมีของดีมาฝากอีกแล้วนี่คือเจ้าตัว Toyota Vios 1.5 นะครับมาเป็นขบวนเลยรถเพิ่งมาถึงก็จับ มือถือมาถ่ายให้เพื่อนๆเราได้ดูนะตอนนี้ราคานะครับที่อยู่ในส่วนของ ชุดนี้นะครับก็อยู่ประมาณ 330,000 บาทเป็นต้นไปนะก็อยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะราคา 300,000 ต้นๆไม่ถึง 350,000 ประมาณนี้แหละนะครับก็เพื่อนๆชอบคันไหนนะครับก็แคปหน้าจอส่งมาให้หนุ่มน้ำมนต์เช่นเคยนะอ่ะผมจะพาไปดู4คันนี้มีคันไหนที่ถูกตาต้องใจบ้างไปเลยคันแรก ทะเบียนนี้นะครับ ไปเลยโครงสร้างคันนี้เป็นยังไงอ๋อมีแกะทำสี1ครั้งนะ นี่ครับ แกะทำสี1ครั้งนะครับ แกะทำสี1ครั้งเนื่องด้วยมันเป็นรถ เครื่อง 1,500 ประหยัดน้ำมัน นี่คานเดิมๆนะเพื่อนนะ นี่คานเดิมๆนะครับใครกำลังหารถ ประหยัดน้ำมันเครื่องเล็กนะครับก็ในกลุ่มของ Toyota Vios ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ได้รับ ความนิยมในวัยหมู่วัยทำงานและวัยรุ่นค่อนข้างเยอะเลยรุ่นนี้เป็น
มีน้ำพริกสองมาด้วย
ปี 19 มิดนะครับผม
ซึ่งวัตถุดิบที่นี่จะไม่ทำรสเผ็ดจัดมากเพียงแต่ถ้าเหลือมันก็ส่วนให้ตามใจชอบ
ปี 19 นะครับนี่เกียร์ออโต้แบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับ
ที่ขายดีอีกอย่างคือปูอ่องหรือ
จอนะครับ
เน้นมันปูนาใส่ไข่น้อยแกงสดๆที่ผมชอบมากคือจอผักกาดมียำจิ้นไก่
เป็นทัชสกรีนนะครับ สวยมากเพื่อนๆภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะ
ฤดูกาลเช่นแกงผักหวาน แกงผักเสี้ยว
เบาะหนังสีดำนะครับ
ส่วนของกินพื้นเมืองก็มีอีกเพียบ เช่นลาบหมูลาบควายส้มหมกไทยแกง
อุ้ยสวยนะผมว่า เดี๋ยวค่อยไปดูเลขไมล์กันว่าเท่าไหร่นะ ราคา 300,000 กว่าน่าซื้อนะเพื่อนนะ
ต้มมากินกับน้ำพริกก็มีด้วย ส่วนเครื่องดื่มมีพวกชาโบราณกาแฟโบราณน้ำ
300,000 กว่า ถ้าสนใจทักมาแล้วกันนะครับผมดูในรายละเอียดให้ว่ามัน 300,000 เท่าไหร่กันแน่แต่ละคัน ไปดูเลขไมล์คันแรกเท่าไหร่ เลขไมล์คันแรกนะครับจะอยู่ที่เท่าไหร่
กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต
ดูกันเลย
และแดน
เลขไมล์ 293,759 กิโลเมตรราคาอาจจะไม่ถึง
ปี 14 เชียงใหม่ สันสวัสดิวัฒน์
350,000 นะเพื่อนนะเลขไมล์ขนาดนี้ก็ประมาณนั่นแหละ 300,000 ต้นๆนะครับ
เรดี้จากกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายสูตรลดน้ำตาล
300,000 ต้นๆกุญแจ มี1ดอกนะครับ
อร่อยถูก
ต่อคันที่2แต่ทุกคันนี่เครื่องยนต์เกียร์นะครับดีหมดนะเพื่อนนะ ที่ผมขับมาในส่วนของลายนี่ก็ ขับดีนะครับอ่ะมีแกะฝาหน้า1ครั้งนะครับ แกะฝาหน้าหนึ่งครั้งทำสีหนึ่งครั้งนะ แต่ว่าโครงสร้างหลักนะเพื่อนนะเห็นไหมรอยองรอยอาร์คต่างๆนะครับ mark ต่างๆยังครบนะครับ ดูไอหน่อยนะครับ ฟิตปัง ดูแลง่ายนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ผมบอกเลยแล้วที่สำคัญคือมันเป็นรถ ขนาด เก๋งขนาดเล็กนะใช้ งานในตัวเมืองหรือว่าใช้งานจริงเนี่ยมันคล่องตัวนะเพื่อนนะ จอดง่ายนะครับ เข้าในซอยเล็กๆนี่เข้าไปง่าย ภายในสะอาดทุกคันเลยเพื่อน ภายในสะอาดทุกคัน ใครหาอยู่แล้วได้สีขาวด้วยนะ ได้สีขาวด้วย อ่ะมาดูเลขไมล์คันที่สองมัน อยู่ประมาณที่เท่าไหร่นะเพื่อนนะ นี่กุญแจได้มาหนึ่งชุดนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 180,591 กิโลเมตรที่ใช้ไปเพื่อนจอทัชสกรีน นะครับ ชอบมาก นี่ ตัว บอกอุณหภูมิแอร์นี่เป็นดิจิตอลนะครับนะฮะ สวยงาม ส่วนเรื่องการขับขี่ไม่ต้องพูดถึงนะ คำว่า Vios นี่ผมบอกเลยช่วงล่างดีเกาะถนน ตั้งแต่รุ่น3ห่วงมาแล้วนะครับตระกูลเขาตระกูลนั้น นี่คันที่3เพื่อนๆกทนี้ ใครที่ชอบกทก็แจ้งได้เลยนะครับเพราะว่ากท ก็อาจจะถูกชาโลกของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ทุกคันมีไฟตัดหมอกอ่ะคันนี้สวยครับไม่มีแกะเลย ไม่มีแกะเลยคันที่3นะ สวยงาม ดูไอซิป้า ไปไหน ฝาครอบเครื่องไม่มีแต่ถ้าจะเอาคันนี้ก็จัดให้ได้นะครับ ไป มาดู นี่แต่ละคันภายในไม่ช้ำนะเพื่อนนะผมบอกเลยภายในสวยๆงั้นเลย แอร์เย็นเพลงเพราะทุกคันนะครับ นี่ สวยงามมาก ใครกำลังหารถนะครับ CC เล็ก CC ไม่เยอะเครื่อง 1,500 กำลังดี สำหรับเจ้าตัว Vios เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับทั้งขับดีและประหยัดน้ำมันเกาะถนนโคตรๆนี่ใครหาให้ลูกให้หลานหรือใช้งานเองนะครับ ต้องการใช้เงินไม่เยอะในส่วนของการออกรถ หมายถึงว่าราคาตัวรถนะครับ 300,000 กว่า แล้วได้รถเก๋งสวยๆแบบนี้ไปขับก็ จัดไปอ้าวคันนี้เลขมาอยู่ที่ 156,717 กิโลเมตรที่ใช้ไปถือว่าน้อย ถือว่าใช้กำลังดีนะปี 19 นะครับปี 19 คันนี้ ทั้งชุดเลยแหละ 49 อ่ะคันสุดท้าย คันที่ 4 ทะเบียนนี้นะ ทุกคันนะครับเป็นรุ่นมิดครับคือมี daytime running light เป็นไฟ ส่องแสงสว่างกลางคืนนะครับไฟตัดหมอก ไฟหน้าเป็น bi-xenon projector นะครับ ก็ อีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้ คันนี้มีแกะนะนานมาแล้วหนึ่งครั้งทำสีนะ ทำสีฝากระโปรงหน้า ส่วนมากจะเคลมในส่วนของ กระเทาะหินเพื่อนๆ ก่อนที่เขาจะนำกลับมาหน่วยงานก็คือต้นสังกัดเนี่ยจะมีการส่งเคลม ในส่วนของชิ้นงานที่มี รอยสะเก็ดหินก็เก็บให้นะ แล้วทุกคันเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับ เป็น กาไฟเนาะ สวยๆแบบนี้ไม่ต้องทำอะไรมากยางก็จะเป็น2เป็น185 60 R15 นะเพื่อนนะ R15 ขอบ15นั่นเอง ยาง สีสวยเลยยางปี23นะ ส่วนมากยางจะเป็นล็อตเดียวกัน อ่ะคันนี้เป็นยังไงบ้างโอ้โหสวยทุกคันจริง เนี่ยภายในจะเป็นเบาะหนังแล้วก็เป็นเฉดสีดำอย่างนี้เพื่อน คอนโซลหน้านะครับเป็น โพลียูเทนเนาะ ก็มีความทนทานต่อ ความร้อนนะสมัยนี้ โลกมันร้อนขึ้นซะเหลือเกินก็ จัดไปเพื่อนนี่ สีสวยคันนี้ เพลงเพราะมากเสียง <laughs> ดนตรีเพราะมาก ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะคันที่4ทะเบียนนี้นะเพื่อนนะ ทะเบียนนี้นะครับนะไปดูเลขไมล์ซิคันนี้เท่าไหร่ นี่สวยงามมาก กุญแจหนึ่งดอก อุ้ยคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 118,486 กิโลเมตรที่ใช้ไปราคาเริ่มต้นที่ 330,000 นะเพื่อนนะ ก็ แจ้งความประสงค์มาแล้วกันครับว่าอยากได้คันไหน แต่ถ้าหาไมล์เลขไมล์ไม่ถึงแสนตอนนี้หายากนะเพื่อนเพราะว่าตอนนี้รถ ในส่วนของรถหมดสัญญาเช่าโดยเฉพาะกลุ่มรถ เก๋งขนาดเล็กอย่างเงี้ยมีความต้องการของตลาดสูงมากนะเวลานี้ครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ในส่วนของเจ้าตัว Toyota Vios 1.5 108 ม้านะ ปี 19 มีอยู่ 4 คันจริงๆมันมีอยู่ประมาณเกือบ 10 คันนะ แต่มันจะทยอยเข้ามานะครับในส่วนของชุดแรกคือ 4 คันนี้ใครอยากได้คันไหนแคปหน้าจอมาหรือจะโทรมาเลยก็ได้นะครับหรือจะ แคปหน้าจอแล้วก็ส่งลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิปวิดีโอชุดนี้ส่งมาเพื่อที่จะขอข้อมูลเพิ่มเติมก็ยินดีครับเพื่อนฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Toyota Vios 1.5 ปี 19 ไปแล้วสวัสดีครับ